สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่างศักดิ์ซ่อมรถต้องใส่ใจนะครับ สำหรับวันนี้ช่างศักดิ์ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปดูนะครับ รถที่โดนชนมาอีกคันหนึ่งนะครับก็หนักเหมือนกันนะครับอยู่ข้างๆผมนี่ครับ อยู่ข้างๆผมนี่เป็นโตโยต้าอัลติสนะครับโตโยต้าอัลติสนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับเอาโตโยต้าแอลติสนะครับโดนชนด้าน ด้านขวานะครับโดนชนด้านขวานะครับ โดนชนทางด้านขวารู้สึกว่าจะหนักไปทาง หนักไปตรงเสานะครับท่านผู้ชมเสาตรงนี้หักเลยนะครับ มีเสาหักกระจก กระจกแตกครับ ก็เสาตรงนี้โดนล้อกระแทกเข้ามานะครับ อันนี้รถไม่มีประกันนะครับคันนี้รถไม่มีประกันลูกค้าซ่อมเป็นเงินสดนะครับคันนี้ นี่ ซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อ ฉีกนะครับกระป๋อง อันนี้กระป๋องฉีดน้ำฝนนะครับ กระป๋องฉีดน้ำฝนเสียหายนะครับ ก็พักน้ำหม้อน้ำก็เสียหาย กันชนหน้านะครับมีกันชนหน้า คาน คานปิดหัวคัสซีนะครับ แล้วก็ เอ บี เอส นี่หน้าเดี๋ยวรอเช็คอีกทีนึงนะครับ เอ บี เอส ว่าเสียหายหรือเปล่า แล้วก็มีคาน คานรับฝากระโปรงนะครับตัวนี้อันนี้ซุ้มล้อนะครับเสียหายครับ สายไฟนะครับ สายไฟตัวนี้ก็เสียหายครับขาดต้องต้องเปลี่ยนใหม่ครับตัวนี้สายไฟขาด สายไฟขาดต้องเปลี่ยนใหม่กันเลยนะครับแตรก็น่าจะเสียหายนะครับทางด้านนี้ นี่ครับดูด้านในน่าจะเสียหายเยอะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ขาฝากระโปรงเสียนะครับช่วงล่างก็จะมี เอ่อเดี๋ยวเปิดแฟลชกันนะครับช่วงล่างก็จะมีแหลกนะครับแหลกเสีย ปีกนกนะครับปีกนกล่าง แหลกปีกนกล่างโช้คเหล็กกันโคลงนะครับลูกหมากกันโคลงตัวนี้ เสียหายหมดเลยโอ้เสียเยอะครับท่านผู้ชมดูดูดู ดูข้างในนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่เสียครับ อันนี้รู้สึกว่าอะไรน่าจะมาเป็น อ่ามาเป็นของของตัดนะครับท่านผู้ชมของตัดก็จะมา มาติดเสาแล้วก็ติดชายบันไดมานะครับ แล้วก็ติด ซุ้มล้อซุ้มล้อฝั่งนี้มามาหมดเลยก็มาเลาะใส่เอานะครับ จะไม่ได้มาแยกเหมือนกับเราสั่งห้างนะครับเพราะอันนี้ลูกค้าซ่อมเป็นเงินสดนะครับ นี่อะไรก็จะมาเป็นเชียงกงนะครับนี่ดูเสานี้ล้อ ล้อกระแทกนะครับท่านผู้ชมนี่ล้อกระแทกเข้ามานี่เลย หัวกระแทกเข้ามาเลย นี่นี่ดูดู คานไม่รู้คานตัวนี้ไม่รู้ว่าเสียหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมต้องเช็คอีกทีนึง ตอนถ้าตอนทำมันต้องเช็คตอนตอนทำเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวใส่ช่วงล่างใส่อะไรเข้าไปก็ เช็คระยะล้อว่าวัดวัดจากด้านหลังนะครับวัดจากด้านหลังมาล้อหน้าว่าระยะสองฝั่งให้มันเท่ากันถ้ามัน ถ้ามันเท่ากันก็แสดงว่าเพล่างไม่เสียนะครับอะไรก็มาเป็นบางชิ้นนะครับตอนนี้มี มีเพลาขับนะครับท่านผู้ชมครับมีเพลาขับแล้วก็โช้คนะครับเป็น เชียงกงนะครับแล้วก็ปีกนกนะครับ โช้คเพลาขับ ปีกนกแล้วก็ เอ บี เอส นะครับสายเซ็นเซอร์ เอ บี เอส แล้วก็มีดุมล้อนะครับนี่ดุมล้อ ดุมล้อมาแล้วส่วนอะไรอันเก่านะครับนี่ครับอันนี้อยู่ฝั่งนี้ครับนี่ เสียหายหมดเลยนะครับนี่เพลาขับแตก เพลาขับแตกหมดเลยโช้ค งอ ดูครับกระทะล้อครับท่านผู้ชม กระทะล้อบี้หมดเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ ความเสียหายครับนี่น่าจะเสียหมดแล้วครับไม่เอาไม่ได้แล้วครับนี่ เสียเสียเสียมุนปุยครับมุนปุยเดี๋ยวดูด้านนี้กันครับเดี๋ยว กลับได้ป่ะ นี่โอ้ล้อแม็กแตกหมดเลยครับท่านผู้ชมครับนี่แตกไม่เหลือ รู้สึกว่าน่าจะชนเอ่อ ชนฟุตบาทนะครับชนฟุตบาทด้านในผมก็ได้รื้อออกไปแล้วนะครับ อันนี้มีแอร์แบ็กแอร์แบ็กสองลูกนะครับแอร์แบ็กอยู่ ฝั่งคนนั่งซ้ายและแอร์แบ็กอยู่ฝั่งคนขับนะครับแตกนะครับ แอร์แบ็กแตกแล้วก็มีเอ่อเข็มขัดนะครับ เข็มขัดก็เสียนะครับเพราะเข็มขัดกับแอร์แบ็กนี่ทำงานพร้อมกันนะครับ เวลารถชนก็ ถ้าไม่คาดเข็มขัดแอร์แบ็กก็ไม่แตกนะครับ นี่อันนี้ถอดออกไปหมดแล้วเหลือแค่นี้นะครับ นี่เสานี่ครับยุบเข้ามานี่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับหักเลยครับ ด้านไหนนะครับพวก นี่ครับความเสียหายเบื้องต้นก็ยุบเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับนี่ครับ ยุบเข้ามาเยอะบานพับเสียนะครับตัวนี้ บานพับบนล่าง เปลี่ยนนะครับ สายไฟนี่หนีบเลยนะครับตัวนี้ สายไฟหนีบเลย สายไฟหนีบเสาตัวนี้หักนะครับ เดี๋ยวอะไรจะสั่งเป็นตัดนะครับน่าจะตัดมาซีกหนึ่งนะครับก็มาทำการเลาะ เราจะทำการเลาะนะครับ แล้วตัดตรงนี้นะครับแล้วก็ตัดด้านล่างนะครับตัดด้านล่างแล้วก็เอาตัวใหม่มาสวมนะครับ นี่ เดี๋ยวผมก็จะรื้อออกหมดเลยนะครับต้องรื้อออกให้หมดเลยนะครับตรงนี้ หน้าอ่าคันโซลรื้อออกแล้วแล้วก็โครงหน้าปัดรื้อรื้อออกนะครับตัวตัวแอร์ ตัวตัวแอร์รื้อออกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเสียหายเยอะเหมือนกันนะครับ กันชนหน้าก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับอะไรก็มาเป็น มาเยอะแล้วนะครับอันนี้ก็คานนะครับ อันนี้เป็นคาน คานปิดหัวคัสซีนะครับ เครื่องนี่ต้อง ต้องรอเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่ามัน แต่ผมดูดูแล้วไม่น่าไม่น่าเคลื่อนนะครับตำแหน่งหัวคัสซี แล้วก็ตำแหน่งคัสซีไม่รู้ว่า อาจจะมีเซมีอะไรหรือเปล่าต้องเดี๋ยวผมต้องรื้อเช็คอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ก็รื้อเช็คอะไรเบื้องต้นก่อนนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ เอางานมาฝากท่านผู้ชมนะครับคันนี้ก็รู้สึกว่าจะออกก่อนปีใหม่นะครับคันนี้ ไม่รู้ว่าช่างศักดิ์จะทันหรือเปล่า ก็ต้องเอาให้มันทันนะครับช่วงนี้ก็กำลังเร่งอยู่นะครับทั้งทำงานแล้วก็ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อันนี้แตกเลยนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้แตกนะครับ ก็เสียหายเยอะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับด้านล่าง โดนกระแทกอันนี้นี่คาน ใต้หัวกระซีนะครับตัวนี้ งอเลยนะครับ นี่งอเลยอันนี้ นี่ครับความเสียหายท่านผู้ชมดูเลยครับ นี่ครับก็เยอะเยอะเยอะ ถือว่าหนักเอาการเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าหนักเลยนะครับคันนี้ถือว่าหนักเลย เดี๋ยวติดตามดูตอนที่ผม ซ่อมนะครับว่าจะทำกันยังไง จะตัดตรงไหนจะดึงตรงไหนเดี๋ยว ท่านผู้ชมก็ติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ช่างศักดิ์ซ่อมรถต้องใส่ใจครับ สำหรับคันนี้ก็ยังมีรออีกหลายคันนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีนะครับตรงโน้นนะครับ Fortuner นะครับเดี๋ยวทำกระบะลูกนี้เสร็จก็เดี๋ยว ทำ Fortuner ต่อนะครับ คันโน้นก็รออยู่นะครับบนห้อยนะครับ คันโน้นก็รออยู่นะครับ ช่วงนี้งานก็กำลังเยอะนะครับ งานกำลังรัดตัวทำแทบไม่ทันเลยนะครับตอนนี้ก็ speed เต็มที่นะครับ เกียร์อะไรก็ใส่ให้หมดนะครับผมช่วงนี้ ใส่ทุกเกียร์เลยนะครับช่วงนี้ดูข้างล่างนะครับท่านผู้ชมครับดูข้างล่างครับนี่โอ้เสียหายเสียหาย บันได อะไรที่รื้อออกไปแล้วก็มีนะครับนนบางโคนนะครับ บางโคน เป็นบันไดนะครับ นี่ตรงนี้อะไรมาเยอะแล้วนะครับ อะไรมาเยอะแล้วแต่คันนี้ก็ยังมายังไม่หมดนะครับมายังไม่หมด เดี๋ยวอะไรมาผมจะถ่ายคลิปแล้วก็ ขั้นตอนการดึงนะครับขั้นตอนการดึง ดึงยังไงทำยังไงเลาะยังไงก็จะทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง ช่างศักดิ์ซ่อมรถต้องใส่ใจกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ Toyota Altis นะครับ Altis นี่โอ้ด้านประตูฝั่งนี้น่าจะทำมาแล้วนี่สีโป๊ อันนี้รอยสีโป๊นะครับท่านผู้ชมครับ ประตูหลังไปหรือเปล่า ประตูหลังไม่ไปนะครับเสาไม่ไปนะครับ คือเสาไม่ไปก็คือเสาไม่เสียนั่นเองครับแต่ รู้สึกว่าอะไรตัดน่าจะมาประมาณนี้ครับ ประมาณนี้แล้วก็ ประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการตัดต่อ แล้ววิธีการตัดต่อตัดยังไงก็ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปลงให้ดูอีกทีนึงนะครับช่วงนี้ก็มารายงานความคืบหน้าสำหรับเจ้า Altis นะครับ ก็ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวทำกระบะลูกนี้เสร็จก็จะต่อเลย ต่อคันนี้เลยนะครับต่อคันนี้ให้เสร็จเลย ช่วงนี้ speed เต็มที่เลยนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็รายงานความคืบหน้านะครับ เกี่ยวกับรถที่รอซ่อมนะครับ ของช่างศักดิ์ซ่อมรถต้องใส่ใจนะครับ ฝากติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ